Happy to be mom คุณแม่ถามคุณหมอตอบกับตอน เคล็ดลับการมีสุขภาพดีเพื่อลูกน้อยที่คุณรัก
กำลังหม่ำๆอะไรกันอยู่จ้าแม่โบน้องกีตาร์
กำลังฝึกให้น้องกีตาร์ทานผักอยู่จ้า
อืมดูแลสุขภาพน้องกีตาร์ดีจังเลยนะโบ
ใช่แล้ว เพราะอยากให้ลูกสุขภาพดี และที่สำคัญอยากให้ผิวของลูกขาวใสแบบนี้เป็นนานๆ ก็ต้องดูแลทั้งภายในและภายนอก
อืมวิธีการดูแลจากภายในก็คือเลือกรับประทานอาหารที่ดีมีประโยชน์ส่วนการดูแลผิวสุขภาพภายนอกก็คือการเลือกผลิตภัณฑ์ดูแลผิวที่อ่อนโยนต่อผิวลูกน้อยใช่ไหมจ๊ะ
ใช่แล้ว เคล็ดลับดีๆแบบนี้ที่คุณแม่รักผิวรักลูก ต้องดูแลเป็นพิเศษจ้า
เคล็ดลับในการดูแลสุขภาพผิวของเด็กให้มีสุขภาพที่ดีอย่างสม่ำเสมอ คุณพ่อคุณแม่ควรดูแลทั้งการทานอาหาร และการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ดูแลผิวลูกค่ะ เพราะอาหารเป็นสิ่งสำคัญต่อผิว นอกจากดีกับอวัยวะต่างๆภายในของเราแล้ว ส่วนที่เป็นผิวของเราก็จะได้รับสารอาหารที่ดีไปด้วย เรียกว่าเป็นอาหารสำหรับผิวนั่นเองค่ะ อย่างเช่น ฟักทอง แครอท ผักบุ้ง มะเขือเทศ อาหารพวกนี้นอกจากจะช่วยทำให้ผิวสวยแล้ว ยังช่วยซ่อมแซมและสร้างเนื้อเยื่อในร่างกายอีกด้วย นอกจากนั้นการดูแลสุขภาพผิวสำหรับเด็กเล็ก ยังต้องคำนึงถึงผลิตภัณฑ์ที่ใช้กับผิวเด็กเล็กอีกด้วย เช่น ครีมหรือโลชั่น ก็ควรมีความอ่อนโยน ปราศจากสี น้ำหอม และไม่มีส่วนผสมของสารสเตียรอยด์ในผลิตภัณฑ์ค่ะ ซึ่ง Ato Plagentra สามารถตอบโจทย์ผลิตภัณฑ์ที่มีความอ่อนโยนและปลอดภัย ที่คุณพ่อคุณแม่สามารถไว้วางใจได้อย่างแน่นอน เพื่อป้องกันการแพ้ผื่นผิวหนังอักเสบต่างๆ และยังช่วยผิวของลูกมีสุขภาพดีขึ้นอีกด้วยนะคะ
อยากเห็นลูกมีสุขภาพผิวดีแบบนี้ก็ต้องดูแลเอาใจใส่ทุกๆด้านจ้า นี่แหละเคล็ดลับของน้องกีตาร์
อือหือน่าทานทั้งนั้นเลยขอว่าวินทานบ้างได้ไหมคะพี่กีตาร์ครับ หม่ำหม่ำมั่งนะว่าวินหม่ำหม่ำไหมหม่ำหม่ำไหมครับหม่ำหม่ำไหมครับ
อ่านมา
พิเศษสำหรับแฟนๆรายการ Happy to be Mom รับส่วนลดพิเศษ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับคุณพ่อคุณแม่ สิบ สายแรก ที่โทรเข้ามาสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ Ato Plagentra ที่ ศูนย์ สอง สี่ หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ กด ศูนย์ หรือทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท baby มัมมี่ ดอท คอม คุณพ่อคุณแม่ท่านใด มีคำถามเกี่ยวกับเคล็ดลับการดูแลสุขภาพผิวของลูกน้อย สามารถโทรมาปรึกษาและสอบถามกับผู้เชี่ยวชาญได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง สี่ หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ กด ศูนย์ คุณพ่อคุณแม่ที่ได้รับคัดเลือกคำถาม จะได้รับของพรีเมียมจาก Ato Plagentra ค่ะ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ Ato Plagentra ผลิตภัณฑ์ที่ผู้เชี่ยวชาญด้านผิวหนังไว้วางใจ เพื่อคุณแม่และลูกน้อยของคุณ